พูดถึงการทำท่อเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงมีความรู้สึกว่า โอ้โหท่อรถดัง ๆ ท่อดัง ๆ แม่งรถซิ่ง มันไม่เหมาะกับตัวเราหรอก จริง ๆ แล้วเนี่ยการทำท่อมีหลายรูปแบบมาก ๆ นะครับ วันนี้นะครับพี่อาจจะนำเสนออีกหนึ่งรูปแบบครับ ซึ่งจริง ๆ หัวคลิปก็โปรไว้แล้วเรียบร้อยว่าเป็น valvetronic นะกดรีโมทเพื่อปิดและเปิดวาล์วเปิดวาล์วท่อดัง ปิดวาล์วท่อเงียบ แล้วทำไมจะต้องทำท่อ อ่ะ เอาคำถามนี้ก่อน หลายๆคนที่คุ้นเคยกับการทำรถเนี่ยคงจะชิน แต่พี่ๆ บางท่านอาจจะไม่เคย บอกเลยว่าการทำท่อนั้นเป็นการเพิ่มสมรรถนะการขับขี่รถของเราให้ขับแล้วเนี่ยกระฉับกระเฉงมากขึ้น และเป็นการทำที่ถูกจุดที่สุดในการเริ่มพัฒนาศักยภาพรถของเรา โดยเฉพาะอย่างเจ้า Mercedes W สองหนึ่งสอง ของผมคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Edition E เครื่อง M สองเจ็ดสี่ ซึ่งเป็นเครื่องที่ไฮเทคค่อนข้างมาก คุณจะทำอะไรไปก็ตามเนี่ยแรงม้าแทบไม่ขึ้น คุณจะต้องทำท่อก่อนอ้อคำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปที่ผ่านการใช้งานจากประสบการณ์ของผมนะครับ วิธีการของผมและความคิดของผมเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปผมไม่ใช่กูรูด้านใดๆทั้งสิ้นผมเป็นเพียงผู้ใช้และมาเล่าให้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การทำท่อนั้นมันเป็นการทำให้รถคายไอเสียออกไปได้มาก พอรถคายไอเสียออกไปได้มากและเร็วในจังหวะที่เหมาะสมนั้น เครื่องจะสามารถสั่งให้จ่ายน้ำมันและเปิดอากาศให้เหมาะสมตามไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ท่อคุณเดิมสนิทอย่างเจ้า สองถึงสอง ของเรานี้นั้น หม้อพักเนี่ยทั้งหมด หก ใบนะครับ แคทสองลูก หม้อพักกลาง สาเอ่อสองลูก แล้วก็หม้อพักหลังอีกสองลูกนะครับ เป็นหกลูกคิดเอาว่ามันอั้นขนาดไหน ดังนั้นต่อให้เราไป remap อะ remap ไปเนี่ยมันก็ได้ไม่เต็มศักยภาพ เพราะว่าสั่งจ่ายน้ำมันมากจ่ายเปิดอากาศมากเทอร์โบ boost เยอะขึ้น แต่อากาศมันออกจากท่อเสียไม่ทัน เซ็นเซอร์มันจับแต่มันก็ไปบอกเครื่องยนต์ว่าเธอเธอจ่ายน้ำมันน้อยลงหน่อยเราออกไม่ทัน นั่นแหละครับ เราถึงต้องทำท่อก่อนและแน่นอนครับ
สี่สองทับหนึ่ง header นะครับมาหาเฮียหวกเรื่องของเรานะฮะก็เมื่อกี้นั่งคุยกับเฮียหวกแล้วนะครับ วางแผนการเนี่ยเฮียก็ถามว่าจะเอาแบบไหน ผมก็บอกว่าผมอยากได้แบบมีวาล์วเพราะว่าเราต้องการให้รถเนี่ยมันได้ feeling แบบเออสายหมกไงรถซื้อแกงใช่ไหมเดิมๆขับไปเนี่ยไม่ค่อยเรียกแขกเท่าไหร่ แต่เราอยากจะซิ่งอยากจะสนุกเนี่ยก็กดเปิดวาล์วนะครับเพื่อให้มันได้อารมณ์ ซึ่งเฮียหวกแกก็บอกแล้วว่าของแกเนี่ยปิดวาล์วก็แรง เปิดวาล์วก็ยังคงแรงครับอ่า ดังนั้นเรื่องอะไรนะเรื่อง เรื่องเสียงไม่ดังแต่แรงเนี่ยไว้ใจเฮียหวกได้เพราะว่าสไตล์แกมาโหสี่ห้าสิบปีก็จะเป็นแนวนี้นะฮะเฮียหวกก็จะถามว่าจะเอาดังแค่ไหนตอนปิดวาล์ว ตอนเปิดวาล์วยอมดังได้แค่ไหนนะครับก็บอกเฮียว่า ตอนปิดวาล์วเอาแบบสมัยก่อนเราเนื้อหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสองสี่ มีเสียงบ้างเล็กน้อยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนเปิดวาล์วเนี่ยแล้วแต่เฮียนะครับตามใจชอบ ก็โทรนัดคิวเฮียก่อนนะครับรถทิ้งวันจันทร์วันพฤหัสรถเสร็จเรียบร้อยนะครับมารับรถต้องบอกว่าโอ้โห สวยงามแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับกับฝีมือของ สี่สองทับหนึ่ง Header นะครับกับเฮียหวกที่งานเนี่ยสแตนเลสทั้งลำนะครับแล้วก็เฮียเขาดีไซน์เนี่ยตัวนี้อย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นคลิปครับจะมี cat สองตัว ตัวบนมีเซ็นเซอร์นะครับหัวท้ายตัวล่างเนี่ยไม่มี ตัดสินใจนะครับตัด cat ตัวล่างออกหนึ่งตัวแต่เก็บตัวบนไว้เพื่อที่จะยังคงกรองมลภาวะแล้วก็ลดกลิ่นของท่อไอเสียลงไปแต่ให้รถมันวิ่งขึ้นไหลขึ้นนะครับด้วยการตัด cat ออกหนึ่งตัว ส่วนหม้อพักกลางนั้นก็จะเป็นตัวไส้กรอกนะครับและไล่มันเป็นหม้อพักหลังที่เป็นท่อออกข้างละสองท่อแล้วก็สี่ปลายซึ่งปลายข้างหนึ่งจะเป็นปลายที่เงียบอีกข้างหนึ่งเรากดเปิดปิดวาล์วเพื่อจะไปทำเสียงดังนะครับ
เราทำระบบเงียบซึ่งเราจะใช้เป็นชีวิตประจำวันประมาณสักแปดชั่วโมงแต่ส่วนเสียงดังเนี่ยเราก็ใช้แค่เล่นเป็นบางทีเป็นบางอารมณ์
แบบผู้ใหญ่ใช้นะครับเราจะเน้นการเงียบมากกว่าฮะมาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มันต้องเสียงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่เลยโอ้โหตื่นเต้นเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เสียงเงียบนี่คือเงียบแบบ standard อ่ะเนี่ยรถส่งรถซื้อแกงเห็นไหมรถซื้อกับข้าวนะฮะแต่ว่าพอกดรีโมทโลกเปลี่ยนนะครับลั่นลั่นได้แบบว่าเฮ้ยนี่คือคนทำนะครับ ระดับอาวุโสนะฮะแต่เสียงเห็นไหมฮะวัยรุ่น บอกแล้วว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าตั้งแต่เราทำซีรีส์เจ็ดก็เอ็กไปไปแล้วรอบนึง วันนี้ก็อีกหนึ่งรอบราคาสุดยอดนะครับเสียงมันมากนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปวิ่งจริงระหว่างเปิดวาล์วแล้วก็ปิดวาล์วนะเพื่อนๆ ป่ะอ้อเดี๋ยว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  มาฟังราคาก่อนดีกว่าสำหรับราคานะครับมีสอง option ส่วนมากพี่ๆที่เป็นเอ่อ เอฟ ซี ผมเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ซะส่วนมากนะครับอาจจะไม่ได้อยากเล่นวาล์วอาจจะไม่อยากจะแบบเปรี้ยวซ่ามาก นุ่มๆเงียบๆแรงๆราคานะครับสแตนเลสทั้งชุดนะครับพอมาพักหลังนะฮะสองเออสามหมื่นห้าพันบาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเฟี้ยวแบบผมนะฮะกดรีโมทโลกเปลี่ยนนั้น หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสแตนเลสทั้งเส้นนะครับยังไม่รวมตัด cat นะครับของผมเป็นเป็นเคสพิเศษนะครับขอตัด cat หนึ่งใบเพราะผมจะไปจูนรถต่อก็ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนต่างเนี่ย สามหมื่นเพื่อนๆงงว่าเอ้ยอะไรวะตัววาล์วแพงขนาดนี้เลยเหรอจริงๆแล้วเปล่าใช่ไหมเฮียเพราะว่า
ใช่มันต้องเซตระบบใหม่หมด
ท่อมีวาล์วกับไม่มีวาล์วนี่คนละสูตร
คนละสูตร
ชุดท่อที่ทำเนี่ยหม้อคนละแบบ
คนละแบบ
ไม่ใช่ว่าเอาหม้อใบเดิมมาต่อวาล์วแล้วสามหมื่นไม่ได้
อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
มันจะต้องทำใหม่หมดเลยไซส์เซยแป๊บเปิ๊บไม่เหมือนกันเลย
คือเพิ่มงานไปอีกประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> มันเหมือนทำสองระบบในชุดเดียวกัน
ใช่ครับเพราะว่าเราทำต้องให้ดีที่สุดทั้งสองระบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไปดีระบบหนึ่งระบบหนึ่งเสียไป
อ่าอ่ามันไม่ได้แบบว่าเอออย่างนี้พอกดวาล์วถึงจะแรงไม่กดวาล์วไม่แรงอันนั้นคือได้ระบบเดียวอันนั้นทรงเดช
อ่าไม่ได้ ใช่ ใช่ ใช่
ของเฮียระดับป่าต้องแบบต้องประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวตัดไปเจอกันตอนซิ่งเลยดีกว่าไป้าย
เสียงตอนขับเนี่ยระยะ วิ่งในซอยทำความเร็วเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้สูงมากเนี่ยอยู่ประมาณห้าหกสิบเนี่ย จังหวะกดเป็นประมาณนี้นะฮะและตอนนี้เป็นเสียงของตอนที่เราปล่อยไหลนะครับคันเร่งไม่ได้เหยียบ <laughs> เงียบไหมตอนนี้ผมเปิดหน้าต่างบานหลังนะครับฝั่งคนขับแง้มๆนะฮะประมาณสัก สองนิ้วนะฮะลองดูว่าเสียงข้างนอกนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูจังหวะแป๊บหนึ่งนะ ข้างหน้าพี่ก็จอด เอาของขึ้นเลยนะกลางถนนเลยนะ จุดหนึ่งเลยครับที่สังเกตได้ทันทีนะครับหลังจากเราทำมาเนี่ย คือ ตอนเปิดวาล์วนะครับเวลาวิ่งเนี่ยในโหมด E นะฮะเหมือนกับเครื่องยนต์มัน adapt การใช้งานเราเนี่ยเหยียบแล้วเหมือนมันลากรอบนานขึ้นนะครับ boost ติดหนักขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าตัวอากาศนั้นมัน flow ได้ดีขึ้นและทำการปั่นเทอร์โบได้ ดีกว่าเดิมนะครับเรียกว่าแน่นกว่าเดิม สำหรับตอนปิดวาล์วเนี่ยเสียงในรถก็จะประมาณนี้ครับ นี่วิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่เกียร์เจ็ด
ดึงนะครับความเร็วดึงแล้วก็แน่นๆแล้วก็ผมว่าปราดเปรียวกว่าเดิมนะครับแม้จะขับอยู่ในโหมด E ที่สำคัญเนี่ยเสียงตอนปิดวาล์วนะครับมันดังกว่าเดิมนิดนึง เสียงท่อตอนปิดวาล์วเนี่ยแอบคล้ายกับเสียงของท่อบาบัสที่ใส่ สองถึงสอง เนี่ยผมเคยขับมาเฮ้ยเสียงใกล้เคียงกันเลยเพื่อนๆ
จากประสบการณ์ที่ขับ สองถึงสอง เนี่ยมันหลายคันมากแล้วก็แอบมาว่ากำลังปั้นอยู่อีกคันนะครับสีเทาเป็น อวังกาศนะครับปีสิบห้าเดี๋ยวปั้นเสร็จจะโพสต์คลิปขายนะฮะ
เรียกว่าทำท่อมันเนี่ยตาม requirement นะฮะคือเน้นขับเงียบเป็นหลักสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตประจำวัน นานๆจะเฟี้ยวฟ้าจะกดรีโมทเปิดสักทีนะฮะ ทำให้ความแรงนั้นระหว่างปิดกับเปิดวาล์วนั้นจะไม่ได้ต่างกันมากต่างกับบางสูตรนะครับที่พอปิดวาล์วแล้วเนี่ยจะวิ่งไม่ค่อยออกนะครับเปิดวาล์วถึงจะแรง อันนี้ฟังเข้ามาอีกทีนะฮะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับการทำท่อระบบ valvetronic กดรีโมทเปิดปิดได้ซึ่งของผมเป็นวาล์วระบบ vacuum นะครับเขาไปดึงตัว vacuum นั้นจากชุดวาล์วเทอร์โบลากมายันท้ายรถนะครับแล้วก็ชุดกล่องควบคุมนั้นอยู่บนแผงจิ้งหรีดในฝากระโปรงหน้าดังนั้นเวลาขับแล้วก็กดอยู่ประมาณนี้มันก็จะติด การใช้งานเนี่ยตอนปิดวาล์วนั้นนุ่มๆทุ้มๆไม่ดังมากนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ตอบโจทย์การใช้งานที่ผมมองว่าเออไปโรงเรียนลูกอย่างเงี้ยมันดูแบบผู้ใหญ่ไม่หันมองว่า อะไรอ่ะหรือว่าเปิดขับไปทานข้าวกับลูกค้าลูกค้าไม่มองหน้าแล้วแบบมองหัวจดท้ายแบบหน้าตาอย่างนี้แล้วก็ขับรถแล้วดังๆอย่างนี้ คือจากประสบการณ์เนี่ยขับแล้วรู้เลยว่าเออเฮ้ยทำท่อมาเนี่ยเฮ้ยมันแรงขึ้นมันวิ่งดีขึ้นมันตอบสนองคันเร่งเรามากขึ้น แล้วเพื่อนๆหลายๆท่านคงจะถามในใจว่าอ้าวสไตล์พี่อาร์ตทำไมงวดนี้ไม่ขึ้น dyno เหรอไม่มีตัวเลขมาการันตีเหรอว่าก่อนทำเท่าไหร่หลังทำเท่าไหร่บอกเลยว่าขึ้นทุกครั้งที่ทำ แต่ว่าที่ยังไม่เอามาเล่าเพราะผมว่ามันมีจุดผิดพลาดผมรถ standard ไปขึ้น dyno แรงม้าลงล้อหนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงม้าในขณะที่สเปคโรงงานนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าม้าผมหายไปห้าสิบตัว ผมใส่ท่อเฮียหัวเข้าไป ไปวัดม้าอ้าวม้าไม่ขึ้นอ่ะเปลี่ยนกอง บี เอ็ม ซี อ้าวม้าไม่ขยับอ้าวเปลี่ยนเทอร์โบ muffler delete อ้าวม้าไม่ขยับโมโหไปใส่ sport cat สองร้อยเซลล์อ้าวม้าไม่ขยับอ้าว ต่อให้เราไม่ได้ remap อย่างน้อยเนี่ยใส่ไปหมดเนี่ยเหยียบแสนเนี่ยขี้หมูขี้หมาเนี่ยมันขยับสักห้าตัวก็ได้แต่วัดแล้วหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้า ตัวเลขออกมาเนี่ยคือทำไปทุกอย่างเนี่ยม้าตัวหนึ่งไม่กระดิกยกหูหาน้อง benz ที่ทำ coding benz พี่มีโจทย์มาให้แกแก้ตอนนี้น้อง benz ก็ไปปรึกษากันอยู่วิจัยกันอยู่นะครับแกก็จะหาอาจารย์ที่เยอรมันกับบัลแกเรียว่า what happened นะครับกับเครื่อง m สองเจ็ดสี่ เกียร์จุดเก้า เจ็ด สปีดว่ามันจะต้องมี trick อะไรหรือเปล่าหรือว่าจะต้องไปปลดล็อก VMAX ไหมแต่แกบอกว่าวันนั้นที่แกมาโค้ดให้ผมเนี่ย แกดู source code รถผมแล้วเนี่ย VMAX ปลดไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววิจัยเสร็จแล้วเราจะมาลุยกันต่อและคงจะมาในคลิปใหม่ที่ชื่อคลิปตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคือจากคุณป้าเป็นอบปะอย่างไรก็ตามนะครับผลจะเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะส่วนคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะฟินแล้วก็มีความเข้าใจและมีความสนุกไปด้วยกันกับการเอารถไปทำท่อระบบ valvetronic ที่ตอบโจทย์ชีวิตของคนวัยทำงาน ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะไม่ต้อง valvetronic หรอกเปลืองแว้นไปเลยน้องเอ้ยเพราะว่าน้องยังมีโอกาสแต่พวกพี่ๆนะฮะลุงๆน้าๆที่ มีลูกมีการมีงานมีหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะไม่สะดวก ส่วนพี่ๆนะครับเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่สนใจก็เชิญติดต่อให้หวกได้ครับส่วนท้ายคลิปคงจะต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าร้านท่อเก่งๆมีเยอะมากแล้วผมก็รู้จักร้านท่ออยู่หลายๆร้านเราเชื่อจากพื้นฐานว่าทุกคนแรงทุกคนทำงานได้ดีเหมือนกันหมดนะฮะแต่ที่สุดท้ายเลือกทำของเฮียหวกเพราะว่าก่อนจะทำกับแกเนี่ยผมแอบไปดูคลิปหลายๆสำนักมาก็สุดท้ายก็ชอบเสียงโทนนี้นะฮะเสียงโทนท่อของแกมันผมว่าเสียงมันคลาสสิกส่วนเพื่อนๆที่มีร้านประจำก็เรียนเชิญที่ร้านประจำเพราะว่าร้านดังๆเนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อนะฮะทำได้ทุกคันแหละแต่ถ้าใครชอบเสียงโทนเนี้ยนุ่มๆสไตล์ผู้ใหญ่ไม่ดังมากก็ติดต่อเฮียหวกกระเอนะครับที่ สี่ สองทับหนึ่ง Header นะครับตรงข้าม เซ็นทรัลอีส วิลล์ ฮะส่วนนี้ผมพี่อาร์ตลาไปวิจัยแรงม้าเจ้า สองหนึ่งสอง สีขาวอีชันอีคันนี้ก่อนนะฮะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดี บาย